รายการอร่อยช่อง ห้า เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อร่อยช่องห้ามาแล้ว
อร่อยช่องห้ามาแล้วนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะเข้าความอร่อยวันนี้นะฮะเรียกว่าเป็นวันดีๆของช่องห้านะครับนั่นก็คือวันเกิดแล้วนะครับวันที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ ยี่สิบห้า มกรานั่นเองค่ะ เป็นวันเกิดของช่อง ห้า ของเรา ซึ่งช่อง ห้า ของเราอยู่คู่กับประเทศไทยมา ห้าสิบแปด ปี
เราก็ขออวยพรนะครับขอให้ช่องห้านั้นอยู่คู่กับคนไทยตราบเข้านานแสนนาน
ใช่ค่ะ ผลิตผลงานดีๆ แบบนี้นะคะออกมาสู่สายตาประชาชนชาวไทยอีก
ครับ
ตลอดไปไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะพูดว่าตลอดไปถึงเมื่อไหร่
เรียกว่าผลิตอะไรออกมาก็ขอให้มีแต่คนชื่นชอบนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราอร่อยช่อง ห้า เนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในครอบครัวของช่อง ห้า เช่นกัน
นะวันนี้ความอร่อยเราก็ต้องไปซอกแซกหาให้เจอ
ซอกแซกวันนี้ไปไหนดี
พิเศษไม่ธรรมดาสำหรับคอหอยทอดนะฮะที่นี่ไม่เหมือนใครครับเพราะเขามีฟาร์มหอยเองครับเขาเลี้ยงหอยเองเขาเลยคัดหอยคุณภาพดีๆนะครับ
ยังไงอะ ร้านชื่อว่าพูดสิ
หทัยพัชร์หอยทอดหอยหอม
หอยหอม ไม่เคยได้ยินเลยอะเอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าซอกแซกพี่เจี๊ยบหทัยพัฒน์หอยทอดหอยหอมเป็นยังไงมีฟาร์มด้วยเหรอ
มีฟาร์มครับ
นะว่าของเขาต้องเด็ดมาก
หอยหอมก็คือหอยที่อาบน้ำแล้ว
ช่วงอร่อยซอกแซก
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจมส์ครับ
สวัสดีครับ หูหอมไม่ถึงปากซอยครับผม
โอ้โห
อันนี้อะไรฮะ
เอ่อหอยทอดครับ
โอ้โหถ้าบอกขนมครกนี่ฮาเลยนะ
หาเลยฮะ
หอยทอดแล้วเขาทำไมติดอกติดใจกันเพราะอะไรเรามีจุดเด่นตรงไหนฮะ
ใช่ครับ เอ่อตรงนี้หอยใหญ่ครับแล้วก็หอมด้วย
หอยใหญ่คือหอยอะไร
เอ่อเป็นหอยแมลงภู่ครับ
ไซส์ใหญ่เหรอ
ใช่ครับ
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
มันหอยแมลงภู่ไทยแลนด์เลยครับ
เออ
หอยไทยมีความนุ่ม
ครับ
นะครับแล้วก็รสชาติที่หวานแล้วก็มันกว่าครับเรามีฟาร์มนะครับของตัวเองเพราะฉะนั้นเราสามารถคัดเลือกเอ่อหอยที่ดีที่สุดในแต่ละฟาร์มแต่ละฟาร์มมาใช้ที่ร้านได้นะครับ
มีมีหอยอะไรบ้างครับคุณเอก
เอ่อตรงนี้ก็จะมีหอยแมลงภู่ครับหอยนางรมครับ
แมลงภู่ อ่ะฮะเห็น
ที่เป็นตัวเด่นๆของที่นี่นะครับ
ครับผมเห็นมีหอยแครงด้วยมีไหมฮะ
เอ่อหอยแครงก็มีครับ
มีเหมือนกันใช่ไหมฮะ
มีครับ
อยากจะจัดอะไรให้ผมทานได้เลยนะครับผมจะรอข้างในนะครับตอนนี้
ได้ครับเชิญพี่เจี๊ยบด้านในครับ
หน้าร้อนหมดแล้วครับ
<laughs>
เข้าไปข้างในดีกว่าครับคุณผู้ชมครับอาจจะเจอหน้าหนาวบ้าง ซับหน้าร้อนฮะร้อนไปแถกมาเลยครับ
มาแล้วครับตัวนี้จะเป็นหอยแมลงภู่อบสมุนไพรเป็นสูตรโบราณนะครับจุดเด่นของตัวนี้เลยเนี่ยฮะก็จะเป็นกลิ่นของเคยแท้ๆตัวต่อไปนะครับเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุดก็จะเป็นบ้าคลั่ง
ฮะ อ่า signature ในร้านเลยนะใช่อันนี้เป็นอะไรนะบ้าง
นะครับ เป็นเมนูบ้าคลั่งครับเราจะท็อปปิ้งหอยมาเป็นสามเท่าจากสูตรปกติส่วนตัวนี้ครับจะเป็นหอยนางรมสูตรโบราณแป้งนุ่มคือส่วนมากคนจะเข้าใจว่าหอยนางรมเนี่ยจะต้องเป็นอส่วนแต่ว่าการทานอส่วนเนี่ยแป้งจะเละแล้วก็จะต้องเลี้ยงด้วยน้ำมันเยิ้มๆแต่ที่ร้านเนี่ยคุณแม่เนี่ยไม่อยากให้ทานน้ำมันเยอะๆคุณแม่ก็เลยคิดขึ้นมาให้เป็นสูตรโบราณแป้งนุ่มส่วนน้ำจิ้มตัวนี้คนทานแล้วก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ซอสพริกธรรมดานะปรุงเป็นพิเศษเพื่อคุณลูกค้าทุกคนครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม ตอนนี้เปิดตัวมากี่ปีแล้วฮะ
ปีนี้ได้ปีที่สามแล้วครับ
ที่สามนะฮะ
แต่ว่าสาขา ซี เอ นี่ได้สองเดือนครึ่งครับสาขาแรกอยู่ที่ตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตสวนหลวงรเก้านะครับสาขาสองก็คือสาขา RCA นะครับเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับสิบโมงถึงสี่ทุ่มส่วนสาขาสุดท้ายตอนนี้นะครับก็คือเป็น
อืม
Infinite Mall สวนหลวงรเก้าครับเอ่อเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองครับ เป็นไงบ้างครับพี่เจมส์
ก็ควรจะไปได้แล้วมั้งครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณเอกนะฮะน่ารักมากครับผมเฮ้ยหอยนุ่มมาก นี่ฮะคุณผู้ชมครับที่แตกต่างนะครับนั่นก็คือเรื่องของกลิ่นแล้วก็รสชาตินะฮะซึ่งแน่นอนนะฮะที่นี่เขามีความพิเศษนั่นก็คือสูตรโบราณใส่เคยลงไปเคยที่ใช้ทำกะปิ โอ้หอมมากใส่ใบโหระพาจริงจะใส่น้อยมากนะครับเขาจะหนักไปทางตะไคร้นะฮะสับละเอียดนะครับแล้วก็ตัวเคยที่ใส่ลงไปนะครับหอมอะพูดถึงหอยไม่ต้องห่วงสดใหม่ไม่มีกลิ่นคาวสักนิดหนึ่งร้อยเดียว จริงๆ <laughs> คุณผู้ชม หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะฮะกับของที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับถามว่าแพงไหมโอ้โหถูกมาก คุ้ม สำหรับผู้บริโภคอะไรอย่างเราๆเนี่ยฮะซัดกันให้เต็มเลยสองหม้อก็ยังได้เลยสองร้อยเอาละครับจานต่อไปเขาบอกว่าอันนี้ทีเด็ดเลยนะฮะขอเปลี่ยนจานหน่อยครับช้า
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณมากครับนะฮะอยู่ร้านทุกวัน
อยู่ร้านทุกวันครับ
นะฮะน่ารักมากมีแฟนหรือยังครับ
ยังครับโสดครับ
ผมก็โสดฮะ
อ๋อ
แต่งงานกันไหมครับผมจะได้กินหอยทั้งปีทั้งชาติ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
เชิญเชิญชิมครับ
นี่อีกหนึ่งอันนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับในร้านนะครับเขาคือหอยทอดบ้าคลั่งครับ คนที่ชอบทานหอยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเราใส่ให้มาเยอะอย่างนี้เลยสดๆใหม่ๆไซส์ใหญ่ๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับในแป้งเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็จะเราก็จะเห็นตัวหอยนะครับที่ยัดกันมาแน่นเต็มไปหมดนะฮะอย่างบ้าคลั่ง น้ำจิ้มไม่ต้องหวานมากเกินไปของเขาเน้นรสเผ็ดเปรี้ยวแป้งเนี่ยผมว่าเป็นเหมือนแป้งโรตีที่ใส่ลงไปต่างหากเลยครับคุณผู้ชมครับรสชาติของมันนั้นผมบอกได้เลยว่าเลิศแมนแตน อืม หนึ่งร้อยบาทฮะ ต่อมาอีกหนึ่งเมนู โดยเฉพาะสูตรความอร่อยเขาไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาทำร้านนะฮะเขามีความเป็นมาเขามีเรื่องเล่ามี story เกี่ยวกับน้ำจิ้มนะครับมีการใส่แป้งที่มันเป็นแป้งนุ่ม พร้อมกับหอยที่สดนะฮะคัดเองจากฟาร์มพูดแค่นี้นะครับการันตีความอร่อยความสดความใหม่ได้เลยนะฮะอย่างที่บอกนะครับอาหารซีฟู้ดแต่ละอย่างนะครับกุ้งหอยปูปลาถ้าไม่สด ไม่อร่อยแต่ของเขานี่ใช่เลย ตัดปัญหาเรื่องความเลี่ยนน้ำจิ้มของเขาเนี่ยช่วยได้จริงแต่หอยของเขาเนี่ยแห้งอยู่แล้วนะฮะใส่แป้งนุ่มๆพร้อมกับไข่ที่หอมขึ้นมานะครับดึงเอาเสน่ห์ขึ้นมาแค่นี้ก็โอเคครับ perfect ที่สุดครับอร่อยในราคาย่อมเยาจริงๆนะครับราคาไม่แพงเลยนะครับอบหม้อดินแบบนี้นะครับไม่มีทางหนึ่งร้อยบาทแน่นอนต้องมีสองร้อย up แต่ของเขาของจริงและถูกด้วยฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านหทัยพัชร์หอยทอดหอยหอมครับไม่ผิดหวังแน่นอนสามสาขานะครับติดตามครับสดจริงอร่อยจริงยกให้เขาครับซอกแซกจนถึงครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับน้องปลายแต่ไม่รู้จะเด็ดเท่าพี่หรือเปล่าพักสักครู่ครับ
อร่อยจานเด็ดมาแล้ววันนี้
แหม่เสียงดังเชียว
ไม่เพราะวันนี้อยากเอาใจคนที่ชอบทานอาหารที่แบบว่ารสจัดจ้านเนี่ยบอกชื่อร้านก่อนคุณสากสากแบบตำส้มตำอ่ะ
คุณสาก
เพราะเขาโดดเด่นเรื่องการตำส้มตำแต่เมนูจานเด็ดที่เราจะไปวันนี้เนี่ยเป็นหมูทอดปกติหมูทอดก็จะคลุกงาใช่ป่ะแต่ที่เนี่ยคลุกข้าวคั่วน้ำจิ้มอร่อยมากใช่เด็ดสุดๆคุณสากค่ะติดกับเมเจอร์รัชโยธินเปิดมานานมากนะพี่เจี๊ยบร้านนี้ใครไม่รู้จักนี่เอามากพูดเลย
เออเออเออ ใช่ใช่ ร้านส้มตำใช่ไหม อ่า อ๋อคุณสากไงครับรู้จักครับผม
โอ้โห รู้จักเลย
เมเจอร์รัชโยธินผมเคยไปฮะโถเอ้ยทำไมต้องบอกเชยด้วย
ไปค่ะ
โอเคครับ
คุณสากค่ะ
ช่วงอร่อยจานเด็ดสนับสนุนโดย
วุ้นเส้นตรามังกรคู่คุณภาพทุกเส้นอร่อยทุกคำ ที่พรสความเป็นไทยที่ขาดไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปา ค่ะ
นี่พี่หลองนะคะเป็นหลานของเจ้าของร้านคุณสากนั่นเองอยากถามก่อนเลยว่าคุณสากชื่อมาจากอะไรอะคะ
อ๋อเจ้าของร้านเขาชอบส้มตำค่ะ
อ๋อคือเจ้าของร้านชอบส้มตำก็เลยเป็นคุณสากของร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ อ่าเที่ยงวันยันเที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงวันยันเที่ยงคืนอย่างนี้เราขายอาหารประเภทไหนบ้างคะ
อ่า เป็นเน้นอาหารอีสานค่ะอ่า
มีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างคะ
ต้มแซ่บผัดกะเพราเวจีค่ะเผ็ดร้อนค่ะ
ผัดกะเพราอเวจีเดี๋ยวชื่อแปลกมากเลยมันเผ็ดกว่าทั่วไปหรือยังไงคะ
ค่ะ ใช่เผ็ดกว่ากะเพราธรรมดาค่ะ
มีอะไรอีกคะ
ส้มตำค่ะ
ส้มตำแน่นอนนะคะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้เราเดินเข้ามาเห็นเลยหน้าร้านคือส้มตำ
ใช่
วันนี้จานเด็ดเรามาเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีร้านอาหารมีอาหารจานเด็ดที่ใครๆมาก็จะสั่งนั่นคือ
หมูทอดข้าวคั่วค่ะ
ลักษณะมันเป็นยังไงอะมันเหมือนหมูคลุกฝุ่นคล้ายๆกันปะคะแต่ว่าอันนี้คือใส่ข้าวคั่วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตขอดูได้ไหมคะว่าเขาทำยังไงแล้วขอชิมด้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหมูทอดข้าวคั่วเนี่ยนะคะหน้าตามันจะเป็นยังไงค่ะแล้วเขามีวิธีการทำยังไงไปกันค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเรามาดูอันนี้คือหมูสันนอกใช่ไหมคะมีวิธีการทำยังไงเอ่ยเริ่มทำเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อ่านี่พริกไทยนะคะ
หมักหมูก่อนใช่ไหมคะพริกไทย
ใช่ค่ะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ
น้ำตา ลซอสปรุงรสนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็น้ำปลาด้วยนะคะ
ใส่น้ำปลานิดนึ
ค่ะ
งอ่า
เสร็จแล้วก็
เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ
อ่าข้าวคั่วนะคะ
ข้าวคั่ว
ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าข้าวคั่วเนี่ยใส่ปริมาณเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็
อ่า
คลุกคลุกนี้นะคะ
คลุกให้เข้ากันนะคะ ตัวด้วยตัวของส่วนผสมต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพริกไทยน้ำตาลน้ำปลาเพิ่มความหอมนะคะ แล้วข้าวคั่ว
ค่ะ แล้วก็ลงทอดเลยนะคะ
ทอดเลยทอดได้เลยนะคะ ไม่ไม่ต้องแบบว่าไว้นานขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็ลงไปนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบกรอบเนี่ยนะคะ ก็คือบอกสั่งได้ทำให้เกรียมนิดนึงได้นะคะแต่อยากได้นุ่มเนี่ยก็จะยกขึ้นเร็วนิดนึงซึ่งสุกเหมือนกันวันนี้ขอแบบกรอบแล้วกันไปขอแบบกรอบนะคะ
ค่ะ
ใกล้จะได้นะคะ คือตอนนี้สังเกตได้ด้วยตาเปล่าว่าสีเขาจะออกเหลืองนี่เหลืองแบบนี้ อันนี้ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
อันนี้ได้แล้วมาให้ให้พี่หลงทำให้ เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะออกมาเป็นสีลักษณะแบบนี้
ได้เลยนะ
ข้อดีของแบบนี้นะคะ คือเขาจะไม่มีน้ำมันหลงเหลือ ไม่มันเลยอ่า หอมมากเสร็จเรียบร้อยนะคะ หมูทอดข้าวคั่วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่หลองพูดคุยกับเราไม่พอมาทำให้เราด้วยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Taking back an empty threat, more than you could ever know. Take it back with no regrets.
ถ้าเกิดว่าดูด้วยตาภายนอกเนี่ยนะคะไปว่าคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะมันคืออะไรงาหรือเปล่าหรือว่าเป็นหมูทอดคลุกฝุ่นมันคือตัวเดียวกันไหมแต่นี่มันคือข้าวคั่วจริงๆเหมือนเวลาที่เขาใส่ในลาบเลยนะคะนี่เมนูนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเมนูที่แบบว่าใครๆมาก็จะต้องสั่งอันนี้นะคะลักษณะเป็นแบบนี้เอาเป็นว่าเรามาชิมกันดีกว่า อืมเขากรอบมากๆกลิ่นของข้าวคั่วเนี่ยมันลอยขึ้นมาเลยแล้วจะบอกว่ารสชาติเขานะคะอันนี้รสชาติกลางๆออกไปทางเค็มหรือออกไปทางหวานถ้าเกิดว่าใครชอบหมูทอดรสเค็มเขามีตัวเพิ่มรสชาติมาให้เราเนี่ยคือน้ำจิ้มของเขาเนี่ยนะคะมา อีกสักคำนะคะ มันเพลินอ่ะ อันนี้เป็นแจ่วสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ อืมน้ำจิ้มแจ่วของเขารสค่อนข้างจัดทำให้เวลาเรากินคู่กันเนี่ยมันอร่อยมากๆมาทุกโต๊ะต้องสั่งนี่เลยนะคะ หมูทอดข้าวคั่ว ร้านอยู่ตรงไหนไม่ยากเลยคืออยู่ตรงหัวมุมนะคะจากสี่แยกเมเจอร์รัชโยธินนะคะใกล้ๆกับเมเจอร์เลยร้านนะคะชื่อว่าร้านคุณสากนั่นเองค่ะขายอาหารแบบว่ารสจัดจ้านใครที่ชื่นชอบอาหารรสจัดๆนะจ๊ะมาที่นี่รับประกันว่าอร่อยมากโดยเฉพาะเมนูนี้นี่หมูข้าวคั่วใครมาก็ต้องสั่งอร่อยช่องห้ามาก็มา confirm และการันตีว่ามันอร่อยจริงๆช่วงหน้านะคะเดี๋ยวไปกับพี่เจี๊ยบเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยอร่อยแน่ตั้งหน้าตั้งตารอห้ามเปลี่ยนช่องนะเพราะว่ามันเด็ดมากจริงวันนี้ค่ะอยากรู้ว่าเป็นร้านอะไรนะคะรอติดตามสักครู่เดียวค่ะ อร่อยชวนชิมนะคะช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วพี่เจี๊ยบวันนี้หนูขอพาไป
ไปไหนอะ
วันนี้หนูมาถ่ายละครแถวนี้บ่อยมากแล้วมีอยู่ร้านหนึ่งนะที่ป้ายเขาใหญ่มากหนูก็เลยได้มีโอกาสมาชิมและอยากพาพี่มาด้วย
ร้านอะไรอะ
ร้านชื่อว่าครัวบุญเลิศค่ะเขาโดดเด่นเรื่องของการจัดโต๊ะจีนมานานแสนนาน
ทำไมต้องเดินนำหน้าไปด้วยเพราะอะไร
ก็อยู่ข้างหน้าพี่เออจะได้อยู่เท่าๆกัน
เออแล้วข้างหลังก็ไม่ใช่ว่าน่าดูมากมาย
อยู่เท่าๆกันก็ได้แต่ว่าอยากจะ
โอเค
present ไงก็เลยอยู่มาข้างหน้า
นี่ข้างหลังพี่อะน่าดูนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไป
ร้านบุญเลิศอยู่ที่ไหน
อยู่แถวบางปูใกล้ๆเมืองโบราณ
อร่อยเหรอ
แล้วร้านเนี้ยอร่อยมากแล้วดังมากแถวนี้
ที่เขาทำโต๊ะจีนปะ
เขาทำโต๊ะจีนด้วยเขาทำมายี่สิบปีแล้ว
วิน่าสนใจ ไปเลยดีกว่าไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยดีกว่าค่ะครัวบุญเลิศค่ะ
ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ใหม่หอมอร่อยยิ่งขึ้น
น้องแอนเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้นะฮะเราจะพา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคึกทำไม
ก็โอเคนะฮะผมว่าบรรยากาศแบบนี้นะครับกับสาวสวยๆกับร้านบรรยากาศดีๆก็น่าจะไปนั่งทานอาหารใช่ไหมครับน้องแอนครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะฮะน้องแอนครับเปิดมานานหรือยังครับร้านนี้
เปิดมาได้สามปีค่ะ
ร้านใหญ่อย่างนี้เลยเหรอครับข้างบนนี่คือมีแขกนั่งด้วยหรือเปล่าฮะ
อ่าข้างบนจะเป็นพิธีแต่งงานพิธีไทยเช้าค่ะ
จริงๆนะครับพี่เลิกกับภรรยาแล้วครับเดี๋ยวจะแถลงข่าวพวกนี้
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราไปเข้าเรือนหอกันดีกว่า
ไม่ใช่ ร้านนี้ได้ขายอาหารอะไรบ้างคะน้องแอน
ค่ะ ก็จะเป็นพวกอาหารไทยจีนซีฟู้ดนะคะ แล้วก็จะเน้นเป็นพวกอาหารโต๊ะจีนนะคะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
อ่าเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ถึงห้าทุ่มนะคะ
วันนี้ไหนๆเราก็มาแล้วน้องแอนเขาเตรียมอาหารมาให้เราด้วยนะ
เป็นอาหารแบบไหนฮะ
ก็มีทั้งปลาเป็ด
คือเป็นทั้งไทยจีนซีฟู้ดตามที่เขาขายเลย
มีใช่ซีฟู้ด
รวมหมดเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็เป็นอาหารโต๊ะจีน
ใช่ค่ะ
เอาใจผมไปเลยครับ
หน้าตาเนี่ย ไปกันเถอะค่ะน้องแอนเลิกมองพี่เจี๊ยบค่ะไปค่ะ
หึงไอตัวดำหึง
เขาบอกว่ามีเมนูขึ้นชื่อด้วยนะที่เนี่ย
ขึ้นชื่อทุกเมนูไปของเขาอร่อยอยู่แล้วใช่ไหม
คืออันนี้ เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ทำไมต้องพูดกับหนูด้วยน้ำเสียงนี้แล้วค่ะเดี๋ยวพูดกับน้องน้ำเสียงอีกแบบนึง
ไม่เรามันสนิทกันแล้วไง
เสียงสองไม่ต้องมาเลยนะ
เนาะ เอากิน
เอามาดูอาหารดีกว่ามาทีละจานเลยดีกว่า
ค่ะ
แนะนำแนะนำเป็นอะไรก่อนดีครับ
อ่าแนะนำจานแรกเลยนะคะ เป็นเมนูเป็ดน้ำแดงนะคะ
ที่พี่ขึ้นชื่อ
อันนี้ขึ้นชื่อมา ยี่สิบปีแล้วค่ะ
ใช่
เพราะว่าทำตั้งแต่โต๊ะจีนแรกเริ่มเลยนะคะ
ยี่สิบปี
เป็ดนี้เราก็จะใส่ทั้งน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ
น้องขาวแต่เราดำ
เพื่อให้เป็ดมันนุ่มนะคะ
ตัวซอสบ้างดีกว่าตัวซอสที่ราดไปบ้างดีกว่า
ก็คือน้ำต้มเป็ดเลยค่ะ เอาไปใส่แป้ง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
น้ำก็จะเข้มข้นถึงรู้สึกว่าน้ำเขาค่อนข้างข้นแล้วหอม
ชอบกินเป็ดแบบเนี้ยที่มันไม่ได้ตุ๋นจนยุ่ยเกินไปเข้าใจไหมฮะมันจะเป็นเนื้อเป็ดแบบว่าเหมือนกับมันสดๆแต่กลิ่นคาวไม่มีเลยนะครับ
อืม เหมือนนุ่มแล้วมันจะแอบมีแบบมันๆนิดนึงทำให้มันมีความหอมของเป็ดขึ้นมาด้วยอร่อย
อืม อร่อยอะสิโอ้โหเต็มปากเต็มคำซะขนาดนี้นะฮะมีแบบผัดกะเพรากรอบอะไรก็มีสารพัดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่าก็จะมีเป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างค่ะเอาเผ็ดเอาเป็ดน้ำแดงเนี่ยค่ะไปทำเป็นแกง
อ่า
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
แกงเห็ดเป็ดย่างที่นี่ก็อร่อยขึ้นชื่อเหมือนกันเพราะว่าเขาเด่นเรื่องของเป็ดครับผม
อร่อย เป็ด อ่ะมาเมนูต่อมาดีกว่าค่ะ
อันนี้ปลากระพงสองใจค่ะ
อ่า ปลากระพงสองใจอ่ะเหมาะกับพี่เจี๊ยบมากเลย
ปลากระพงสองใจ
คือยังไงเอ่ยอธิบายให้ฟังหน่อย
เอามารวมเป็นใจเดียวกันนี่สองใจเอามารวมเป็นใจเดียวกันมันสื่อถึงคนสองคนเอามารวมกัน
ก็ไถเข้าไปได้ก็ไถเข้าไปได้นะอ่ะยังไงยังไงอธิบายจานนี้เซนน้องแอน
เรามันต้องจะโจมตีเขาอะแอนตี้อะ
อาจจะใช้ปลาหนึ่งตัวนะคะทำเป็นสองอย่างนะคะด้านหนึ่งก็จะเป็นทอดกระเทียมอีกด้านหนึ่งก็จะยำตะไคร้นะคะ
เออ
คือสั่งอย่างเมนูเดียวได้สองอย่างเลยมา
ใช่ค่ะแต่ก็คือทอดกรอบทั้งคู่นะคะ
ทอดกรอบเนี่ยมันมันเหมือนกับเขาโรยเกลือหรืออะไรสักอย่างนะคะบนเนื้อปลา
เป็นฉีดซอสค่ะ
ฉีดซอสทำให้มันมีรสเค็มอยู่แล้วคือเรียกว่าไม่ต้องจิ้มเลยก็อร่อยเลย
อันนี้จะใช้ซอสสูตรฝาเขียวนะคะ
นี่อีกนานแสนนานก็จะหมด เอ
อืม
อเด็กสมบูรณ์ด้วยโอ้โหเยี่ยมยอดเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือยังคงความกรอบอยู่นะคะแต่ว่ามีรสชาติคือไม่ต้องจิ้มใดๆเลยก็อร่อยเลย
นะฮะ
ไปอันนี้อันนี้อันนี้ฝั่งนี้เป็นอะไรนะคะ
ความเนี่ย
เป็นยำตะไคร้ค่ะ
ยำตะไคร้
จะมีแครอทนะคะกุ้งแห้งตะไคร้แล้วก็
อือ
หอม
โอ้อันนี้สำหรับคนชอบสมุนไพรแบบสดๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
ปลาเนี่ยนะคะก็เป็นปลาทอดกรอบเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าด้านนี้ไม่ฉีดซอส
อ๋อ
คือรสชาติแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงด้านหนึ่งอ่ะเค็มด้านหนึ่งอ่ะเปรี้ยวเลยทำให้มีความแตกต่างระหว่างสองสองด้านอย่างเห็นได้ชัด
อืม เอาละครับนะฮะปลาแบบนู้นไปแล้วทีนี้มาเจอปลาแบบนึ่งกันบ้างนะฮะอันนี้
ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ปลาอะไร
ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ
ดูเผ็ดมาก
นะฮะต้องนี้ถึงเครื่องนะโขลกพริก
กลิ่นคือหอมมากนะมีน้ำใจนะไม่น่าเชื่อค่ะ
น้ำ
นี่มาเลยหูยปลาแบบนุ่มมากคือตัดออกมาแล้วคือได้ไปชิ้นแบบนี้เลยนะคะ หอมมากบอกเลยดีงาม เปรี้ยวนำเผ็ด
ใช่เลยอ่ะ
จริง
ตื่นนะครับคุณผู้ชม
อันนี้คือโขลกพริกเลยใช่ไหมคะ
นะฮะน้ำขลุกคลิก
ปั่นค่ะ
ปั่นถึงว่า
ต้องปั่นรวมกันเยอะๆอย่างนี้เลยต้องถึงเครื่องนะฮะแต่มันจริงๆมันก็ต้องมีปริมาณที่พอดีระหว่างพริกกับกระเทียมใช่ไหมฮะ
เผ็ด
ใช่ค่ะ
นะฮะจุดเด่นเราเน้นรสจัดแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งเมนูนะฮะอันนี้ปลาช่อนเขาเรียกปลาช่อนอะไร
จานนี้เผ็ดมาก อร่อย แปะซะ
เออ
ปลาสะอย่างที่ร้านนะคะเราก็จะใช้ปลาช่อนที่เอ่อเป็นๆเลยนะคะออเดอร์มาเราก็จะทำให้เลยนะคะ
อ๋อคือคือไม่ได้เป็นปลาที่ตายแล้วแต่เป็นปลาที่ยังว่ายอยู่เลย
ใช่ค่ะ ใช่
คือจะบอกว่ารสชาติของที่นี่เนี่ยนะคะเขาทำแกงส้มก็อร่อยรสดีมากคือแบบออกเปรี้ยวไม่ได้หวานนำ
อืม ปลาช่อนตัวกำลังดีไม่ต้องตัวใหญ่มากเกินไป
แล้วเราชอบอ่ะเพราะว่าเขาแบบทำน้ำได้ข้นมากเลยอ่ะ
ตอนที่เราทำน้ำแกงส้มเราต้องใช้เนื้อปลานิลด้วยนะคะ
ผสมเข้าไปในน้ำอ่ะเหรอ
ใช่ค่ะให้น้ำมันข้นขึ้นนะคะ
โอ้เยี่ยมยอด
มาซีฟู้ดไม่ดีกว่า
เรียบร้อย ซีฟู้ดสดๆใหม่ๆอันนี้ครับ
อันนี้ทำอะไรคะ
อันนี้คือทะเลลวกจิ้มค่ะอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นนะคะส่วนอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเต้าเจี้ยวค่ะอันนี้สำหรับบางคนที่มาทานแล้วอยากทานทะเลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็มี
เขาโดดเด่นจริงๆ
ตั้งแต่ได้มาใช่
เรื่องน้ำจิ้มนะ เรากล้า confirm น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก ซีฟู้ดของเขาอะสดอยู่แล้ว ยังไงก็อร่อย น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ยนะคะ มีรสชาติแบบออกเปรี้ยวนิดนึงในนี้ก็จะมีหอยนะคะ
ใช่
มีกุ้ง มีปลาหมึกแล้วก็มีปลา
ครบเลย
เรียกได้ว่ามาทั้งทะเลอะครบเลยอันนี้
ครับผม เอาละครับ
ยำถั่วพูกุ้งสดค่ะ
ยำถั่วพูกุ้งสด
อันนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งจานที่ทุกโต๊ะมานะคะก็จะต้องสั่งนะคะก็จะใส่น้ำพริกเผานะคะใส่กะทิ
รู้เลย นะฮะ หอมทอดขาดไม่ได้เลยนะฮะถ้ายำถั่วพูนะแล้วก็มีไข่ต้มด้วย
ใช่ค่ะ
รสชาติเป็นไง
ใส่กุ้งแห้งด้วย
กุ้งแห้งด้วยใช่ไหมฮะให้มีกลิ่นหอม
ใช่ค่ะ
อร่อยอ่ะคือปกติมันไม่ชอบกินยำถั่วพูนะเพราะรู้สึกมันหวาน
รสจัดจ้านปกติจะออกหวานๆอย่างเดียวของเราก็มีหวานนะฮะแต่หวานตัดนิดหน่อยเน้นเค็มเปรี้ยว
ทำให้มันกินแล้วมันไม่เลี่ยน รสชาติดีทุกจานเลย เข้าไปดูไหม อยากเห็นเมนูไหนรู้ไหม
ได้ครับ ยินดีครับ
เมนูที่เหมาะกับเจี๊ยบมากค่ะปลากระพงสองใจ
ยินดีครับ
เพราะว่าต้องเป็นเจี๊ยบสองใจ
เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในครับไปดูสิครับสองใจทำไมรวมเป็นใจเดียวกันได้ในครัวครับ
มากเหมาะกัน
สวัสดีครับครบหมดแล้วปลากระพงสดๆเริ่มได้เลยครับ
แล้วเอา
อุ้ย
หางแล้วก็หัวลงไปทอดก่อนนะคะแล้วเราก็จะเอาเนื้อนะคะ
เดี๋ยวจะยืนตรงนี้ดีกว่า อ๋อเนื้อลงไปคลุกนะฮะคุณผู้ชมคลุกกับแป้งทอดกรอบ
โอเค
น้ำมันเดือดละ
แล้วเราก็เอาไปทอด
ชู่เลย อันนี้ได้ที่ยังครับ
ค่ะได้ทีแล้วค่ะเราก็จะทอดให้เหลืองกรอบ
เอาขึ้นมาพักไว้ก่อน เนี่ยน้ำมันร้อนๆเห็นไหมทอดมันก็จะน่ากินฟู อืมต่อไปจัดจานนะฮะอย่างละครึ่งนะครับแบ่งเป็นสองใจนะฮะ
แล้วก็จะมาเรียงปลาก่อนนะคะเอาหัวเอาหางวางก่อนแล้วด้านทอดกระเทียมนะคะเราก็จะเอาน้ำซอสนะคะใส่ลงไปในขวด
นะครับซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ใส่ลงไป
แล้วเราก็
อ่าเรียบร้อยนะครับฝั่งทอดกระเทียมนะฮะ
ใส่ แล้วเราก็โรยกระเทียมนะคะ
นิดหน่อยพอโอเคกระเทียมพอแล้ว
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำยำนะคะน้ำยำนะคะเราก็จะมีพริกหอมแขกซอยแล้วก็กระเทียมนะคะแล้วก็แครอทใส่ตะไคร้นะคะค่ะแล้วก็ใส่ต้นหอมซอยแล้วก็ใส่กุ้งแห้งนะคะน้ำปรุงรสนะคะเราก็จะมีน้ำตาลทรายน้ำปลามะนาวนะคะออกมาก็จะเป็น
อันนี้คือ
ผสมกันแล้วอันนี้ที่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะโรยนะคะด้วยเม็ดมะม่วงนะคะแล้วก็พริกทอดนะคะแล้วก็โรยด้วยสะระแหน่นะคะส่วนข้างทอดกระเทียมก็จะเป็นผักชีเสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับได้ปลากระพงสองใจแล้วครับอันนี้ก็คือสูตรเด็ดนะฮะแต่ทางให้ดีมากินที่ร้านนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวไปต่อที่โต๊ะอาหารครับ เคล็ดลับความอร่อยนะครับอยู่ที่ซอสเด็กสมบูรณ์ของเรานี่เองนะฮะ
ใช่
ค่ะ
ฉีดเข้าไปที่เนื้อปลานะครับนะฮะมีรสชาติที่อร่อยแถมยังกรุบกรอบอยู่เหมือนเดิม
ถึงว่านะ
นะไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับปลาสองใจนะครับ
อ้าวไปให้น้องแอนบอกเส้นทางดีกว่าครัวบุญเลิศมายังไง
วิ่งเส้นสุขุมวิทสายเก่าจะไปเมืองโบราณนะคะ
อือฮึ
ก่อนถึงเมืองโบราณประมาณสามร้อยเมตรนะคะตรงข้ามร้านจะเจอไมอามี่บางปูนะคะ
ร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้ รับจัดเลี้ยงงานแต่งงานด้วย
ครับผม
หรือว่างานบวช
ใช่ค่ะ
ใครอยากจะจัดเลี้ยงนะฮะนะครับหรือว่าแต่งงานที่นี่มีงานมงคลก็สามารถจัดได้สถานที่แห่งนี้เลย
ต่างๆพามาเลี้ยงได้ อ่ะ
ค่ะ
และวันนี้นะครับเราก็มีสิ่งดีๆมอบให้นะครับนั่นก็คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ครับนี่รับไปเลยครับผมครับ
วันนี้ขอขอบคุณน้องแอนมากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ับนะฮะอยากจะอยู่ตรงนี้นานๆนะคุณ
ะ
เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมคะหวังว่าคุณผู้ชมจะต้องแบบว่าตามรอยเราไปกินนะคะ อิ่มอร่อยตามเราแน่นอนอร่อยช่องห้า
ครับผมนะฮะลองไปร้านอาหารที่เราแนะนำรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เจอกับเราใหม่ศุกร์หน้านะคะสี่โมงครึ่งเจอเราสองคนแน่นอนความอร่อยมาให้คุณถึงบ้านเลย
ทุกศุกร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ